เงาะป่าอาจคุ้นเคยหรือชินตาเป็นอย่างดี กับรูปลักษณะของเงาะป่า ทั้งที่เป็นหุ่นจำลองวัตถุมงคล ผ้ายัน ของขลังต่างๆที่เกี่ยวข้องในรูปของเงาะป่า รวมถึงการสักยันต์รูปเงาะป่า ก็นับเป็นหนึ่งในของขลังที่มีความเชื่อ และมีมาช้านาน การสักยันต์รูปเงาะป่าพระอาจารย์หรืออาจารย์ผู้สัก จะมีการออกแบบรูปลักษณะลายเส้นพร้อมอักขระคาถาและเลขยันต์กำกับพุทธคุณของยันต์เงาะป่ามีด้วยกันมากมายหลายด้าน ด้วยวิชาไสยเวทและคาถาที่พระอาจารย์หรืออาจารย์ผู้สักได้กำหนดไว้นั้น เงาะป่าศาสตร์แห่งความมั่งคั่ง เรียกทรัพย์รับเงิน เจริญลาภมากด้วยเมตตา นับเป็นวิชาที่มีความสำคัญมาแต่โบราณ เพราะผู้ใด ที่มีของมงคลในสายวิชานี้ ไม่ว่าจะเป็นพระคาถา หรือเครื่องราง ผู้นั้นย่อมบริบูรณ์ไปด้วยทรัพย์และเมตตามหานิยม บังเกิดความสุขความร่มเย็น นับตั้งแต่โบราณมีผู้พยายามแสวงหาสุดยอดทางเมตตาค้าขาย เจริญด้วยโชคลาภความร่ำรวยเพื่อให้ตนเองพ้นจากความทุกข์ยากไม่ต้องลำบากยากจน มีชีวิตความเป็นอยู่อย่างสบายปราศจากความแร้นแค้น เรื่องการทำมาหากินคล่อง บังเกิดความเจริญไพบูลย์พูนผล อุดมสมบูรณ์ให้ข้าวปลาอาหารทรัพย์สินบริวารและยังเปี่ยมด้วยเสน่ห์เมตตาอย่างสูง วิชาเงาะป่านี้ บางครูท่านเรียกว่าวิชาพระสังแปลงรูป หรือพระสังซ่อนรูป ครูบาอาจารย์แต่โบราณจึงเห็นว่ารูปเงาะป่านั้น มีนิมิตอันเป็นมงคลอยู่ถึงเก้าประการก็คือ หนึ่ง เงาะป่ามีอำนาจทางเสน่ห์เมตตามหานิยมสูงส่ง ข้อสอง ดีทั้งทางค้ำชูดวงชะตาเป็นเมตตาอาลัยรักต่อผู้ใหญ่ที่เข้าหา จะบังเกิดเมตตาอุปการะดุจลูกหลาน ไปที่ใด ย่อมได้รับความช่วยเหลือ สาม เป็นที่มาแห่งข้าวปลาอาหาร ทรัพย์สินเงินทองทั้งปวง สี่ เกิดโชคลาภอยู่เสมอ เงินทองไม่ขาดมือ ห้า ทำให้เจริญในหน้าที่การงานได้มาซึ่งยศตำแหน่ง หก ทำมาหากินได้คล่อง ธุรกิจการงานมีกำไร เจ็ด พูดจาสิ่งใด คนรักคนเชื่อถือ เป็นเสน่ห์ทางคำพูด แปด มีเทวดารักษา ไปไหนมาไหนจะแคล้วคลาดปลอดภัย เก้า เป็นยอดแห่งณจังงัง มหาละลวย ทั้งตบะเดชะในตนเอง คุณทั้งเก้าประการนี้เป็นสิริที่อยู่ในรูปอาถรรพ์ก็คือเงาะป่า แต่โบราณว่าเพียงขึ้นรูปเงาะป่า อาถรรพ์ยังไม่ทันเสกก็มีฤทธิ์ในตัว ผู้ที่บูชารูปเงาะป่า โดยระลึกถึง คุณพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ เทวดา พรหม แล้วสำรวมใจบริกรรมพระคาถา ก็จะบังเกิดปาฏิหาริย์อันเป็นที่มหัศจรรย์แก่ผู้นั้น โดยปาฏิหาริย์จะเป็นสิริมงคลทั้งเก้าประการ แก่ผู้ที่ตั้งใจบูชา คาถาจินดามณี บูชาครู ตะมังถัง ปะกาเสนโต สัทธาอหะ อิ มะ อะ วิ ตะ อุ อะ มิ มะ สะ นะ โม จินดามณี สหโกติ สัตตังเทวนัง มนุสสเทวานัง อมนุสสเทวานัง สมณีจิตตัง บุตรีจิตตัง อาคัตเฉยหิ ปริเทวันติ ปิยะมะมะ มณีจินดา ปัญจทานัง ทาสาโกมัง ทาสีโกมัง ปิลันทัสสะ นะมามิหัง สัพเพชนา พหุชนา มหาจินดา เอหิพุทธัง ปิยินสียัง เทวมนุสสานัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปิยินสียัง นะมามิหัง พุทโธโสภัคควา ธัมโมโสภัคควา สังโฆโส ภัคควา อินทสเนหาพรหมสเนหา อิทธิสเนหาราชาเทวี มณีรักขัง ปิยังมะมะ พุทธสังมิ นะชาลีติ พระอรหังสัพพลาพังปสิทธิเม บทย่อว่า นะสิวังพรหมามะอะอุ ยันเงาะป่าของขลังที่คนนิยมบูชาหากเอ่ยถึงเจ้าเงาะป่า เชื่อว่าคนทำมาค้าขายทำธุรกิจ ต่างต้องเคยเห็นและรู้จักกันเป็นอย่างดีแต่เคยรู้ไหมว่าทำไมถึงมีความเชื่อเรื่องบูชาเจ้าเงาะแล้วจะโชคดี ซึ่งต้นเหตุและที่มานั้น ว่ากันว่าเป็นเพราะตำนานเรื่องเล่าในนิทานสังทองเงาะป่า ท้าวยศวิมล มีมเหสีชื่อนางจันเทวีและมีสนมเอกชื่อ นางจันทาเทวี พระองค์ไม่มีโอรสธิดา จึงบวงสรวงและรักษาศีลห้าเพื่อขอบุตร และประกาศแก่พระมเหสีและนางสนมว่า ถ้าใครมีโอรสก็จะมอบเมืองให้ครอง อยู่มานางจันเทวีทรงตั้งครรภ์เทวบุตรจุติมาเป็นพระโอรสของนางแต่ประสูติออกมาเป็นหอยสัง นางจันทาเทวีเกิดความริษยา จึงติดสินบนโหรหลวงให้ทำนายว่า หอยสังจะทำให้บ้านเมืองเกิดความหายนะ ท้าวยศวิมลหลงเชื่อนางจันทาเทวี จึงจำใจต้องเนรเทศนางจันเทวีและหอยสังไปจากเมือง นางจันเทวีพาหอยสังไปอาศัยตายายชาวไร่ ช่วยงานตายายเป็นเวลาอยู่ห้าปี พระโอรสในหอยสังก็แอบออกมาช่วยทำงานเช่นหุงหาอาหารไล่ไก่ไม่ให้จิกข้าว เมื่อนางจันเทวีทราบก็ทุบหอยสังเสียในเวลาต่อมา พระนางจันทาเทวีได้ไปว่าจ้างแม่เฒ่าสุเมธา ให้ช่วยทำเสน่ห์เพื่อที่ท้าวยศวิมล จะได้หลงอยู่ในมนต์สะกด และได้ยุยงให้ท้าวยศวิมล ไปจับตัวพระสังมาประหารเสีย ท้าวยศวิมลจึงมีบัญชาให้จับตัวพระสังมาถ่วงน้ำ แต่ท้าวภุชงค์หรือพญานาค ราชาแห่งเมืองบาดาล ก็มาช่วยเอาไว้ และนำไปเลี้ยงดูเป็นบุตรบุญธรรม ก่อนจะส่งให้นางพันธุรัตน์เลี้ยงดูต่อไป จนพระสังมีอายุได้สิบห้าปีบริบูรณ์ วันหนึ่ง นางพันธุรัตน์ได้ไปหาอาหาร พระสังได้แอบไปเที่ยวเล่นที่หลังวังและได้พบกับบ่อเงินบ่อทอง รูปเงาะเกือกทองไม้พลอง พระสังก็รู้ความจริงว่า นางพันธุรัตน์นั้นเป็นยักษ์เมื่อพระสังพบเข้ากับโครงกระดูกจึงได้เตรียมแผนการหนีด้วยการสวมกระโดดลงไปชุบตัวในบ่อทอง และสวมรูปเงาะกับเกือกทองรวมถึงขโมยไม้พลองเหาะหนีไป เมื่อนางพันธุรัตน์ทราบว่าพระสังหนีไปก็ออกตามหาจนพบพระสังอยู่บนเขาลูกหนึ่ง จึงขอร้องให้พระสังลงมา แต่พระสังก็ไม่ยอม นางพันธุรัตน์จึงเขียนมหาจินดามนที่ใช้เรียกเนื้อเรียกปลาได้ไว้ที่ก้อนหิน ก่อนที่นางจะอกแตกตาย ซึ่งพระสังได้ลงมาและได้ท่องมหาจินดามนจนจำได้ และได้สวมรูปเงาะออกเดินทางต่อไป พระสังเดินทางมาถึงเมืองสามนซึ่งมีท้าวสามนและพระนางมณฑาปกครองเมือง ซึ่งท้าวสามนและพระนางมณฑาก็มีธิดาล้วนถึงเจ็ดพระองค์โดยเฉพาะ พระธิดาองค์สุดท้องที่ชื่อว่ารจนา พระนางมีสิริโฉมเลิศล้ำกว่าธิดาทุกองค์ จนวันหนึ่ง ท้าวสามนได้จัดให้มีพิธีเสี่ยงมาลัยเลือกคู่ให้ธิดาทั้งเจ็ด ซึ่งธิดาทั้งหกนั้นต่างก็เสี่ยงมาลัยได้คู่ครองทั้งสิ้น เว้นแต่นางรจนา ที่มิได้เลือกเจ้าชายองค์ใดเป็นคู่ครอง ท้าวสามนจึงได้ให้ทหารไปนำตัวพระสัง ในร่างเจ้าเงาะซึ่งเป็นชายเพียงคนเดียวที่เหลือในเมืองสามน ซึ่งนางรจนา ได้เห็นรูปทองภายในของเจ้าเงาะ จึงได้เสี่ยงพวงมาลัยให้เจ้าเงาะ ทำให้ท้าวสามนโกรธมาก จึงเนรเทศนางรจนาไปอยู่ที่กระท่อมปลายนากับเจ้าเงาะณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ของพระอินทร์ อาจที่ประทับของพระอินทร์ก็เกิดแข็งกระด้างขึ้น อันเป็นสัญญาณว่ามีผู้ที่มีบุญกำลังเดือดร้อน พระอินทร์จึงส่องทิพยเนตรลงไปพบเหตุการณ์ในเมืองสามน จึงได้แปลงกายเป็นกษัตริย์เมืองยกทัพไปล้อมเมืองสามน ทำให้ท้าวสามนออกมาแข่งตีคลีกับพระองค์ หากท้าวสามนแพ้พระองค์จะยึดเมืองสามนนั้นเสีย ท้าวสามนส่งหกเขยไปแข่งตีคลีกับพระอินทร์แต่ก็แพ้ไม่เป็นท่า จึงจำต้องเรียกเจ้าเงาะให้มาช่วยตีคลี ซึ่งนางรจนาได้ขอร้องให้สามีช่วยถอดรูปเงาะมาช่วยตีคลี เจ้าเงาะถูกขอร้องจนใจอ่อน และเงาะป่าก็ได้ถอดรูปเป็นพระสังทองใส่เกือกแก้วเหาะขึ้นไปตีคลีกับพระอินทร์จนชนะ พระอินทร์ก็กลับไปบนสวรรค์ หลังจากเสร็จภารกิจที่เมืองสามนแล้ว พระอินทร์ได้ไปเข้าฝันท้าวยศวิมลและเปิดโปงความชั่วร้ายของนางจันทาเทวีผู้เป็นสนมเอก พร้อมกับสั่งให้ท้าวยศวิมลไปรับพระนางจันเทวีกับพระสังมาอยู่ด้วยกันดังเดิม ท้าวยศวิมลจึงยกขบวนเสด็จไปรับพระนางจันเทวีกลับมาและพากันเดินทางไปยังเมืองสามนเพื่อตามหาพระสัง ท้าวยศวิมลและพระนางจันเทวีปลอมตัวเป็นสามัญชนเข้าไปอยู่ในวังโดยท้าวยศวิมลเข้าไปสมัครเป็นช่างสารกระบุงตะกร้า ส่วนพระนางจันเทวีเข้าไปสมัครเป็นแม่ครัว และในวันหนึ่ง พระนางจันเทวีก็ปรุงแกงฟักถวายพระสัง โดยพระนางจันเทวีได้แกะสลักชิ้นฟักเจ็ดชิ้นเป็นเรื่องราวของพระสังตั้งแต่เยาว์วัย ทำให้พระสังรู้ว่า พระมารดามาตามแล้ว จึงมาที่ห้องครัวและได้พบกับพระมารดาที่พัดพรากจากกันไปนานอีกครั้ง และหลังจากนั้น ท้าวยศวิมลพระนางจันเทวี พระสังกับนางรจนาจึงได้เดินทางกลับเมืองยศวิมล ท้าวยศวิมลได้สั่งประหารพระนางจันทาเทวี และสละราชสมบัติให้พระสังได้ครองราชสืบต่อไป